ได้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ <laughs> มีกับข้าวสองอย่างพุ้นดอก สิแบ่งให้อยู่ สิแบ่งให้อยู่ ได้หยังกับข้าวแลงเนาะจ้ะ พี่ธนพร พี่ธนพรได้อะไรกับข้าวอยู่ น้องเมิน พี่ปุ๊ก้อยหอยได้มื้อนี้ ไปชมบรรยากาศริมทะเล แกงหยังซั่น มื้อนี้ก้อย มื้อนี้ก้อยเนาะ ก้อย ก้อย ก้อยหอย ก้อยหอย ก้อยหอยจ้า พี่ปุ๊จะก้อยหอยเด้อ ก้อยหอยกับลาบเห็ด ตามหัวข้อเลย โอ้ย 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 กล้องข่อย ก้อยหอย แม่น บ่ต้องหัว <laughs> บ่ต้องหัวน้องเมิน บ่ต้องหัว หอยไปงุมอยู่สาอันอ้ายหมกมื้อเช้านี่แหม <laughs> อันสาอ้ายหมกหอยหลาย <laughs> เลยไปมื้อเช้านี่ เลยไปเอานำเพิ่นแหม <laughs> โอ้ย อยากหัวเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะเนี่ย มา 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 พามาทำ กินนำแม่ยาย ว่าซั่น มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งสิ เบิ่งใกล้ๆ คือจั่งอยู่ไกลๆ นั่น เห็นบ่ เห็นชัดบ่ เห็นชัดบ่ นั่น พี่ปุ๊ก็ได้ เห็นชัดบ่เนี่ย คือบ่แจ้งเนาะ คือบ่แจ้งเนาะ แจ้งบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ แจ้งบ่ แจ้งบ่ พี่ปุ๊คือเปิดไฟฉายบ่ได้ซะ โอ้ยเนาะ ก้อยหอยเด้อค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ก้อยหอย ก้อยหอย มา มา เอา โอ้ย เบิ่ง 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 ผักกินกับก้อยนี่ มีใบหมากตูมแขกนี่ ตูมแขกว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่ กินกับอันนี่ แล้วก็ผักชีลาว ผักชี ผักชีบ้านเฮา แม่น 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 ก้อยหอย ก้อยหอย แล้วก็แตงนะคะ แตงนะคะ แตงนะคะ เนี่ย แตง ถั่วฝักยาว เห็นผักถั่ว ผักแตง <laughs> ข่อยบ่แม่นลาบงัวคือเจ้าวะ <laughs> เนี่ยหอยเนี่ย เห็นบ่เนี่ยหอยเนี่ย เห็นบ่ กินลาบ กินกับลาบ ใบตูมมาเล เอาแม่นติ แม่นบ่ อ๋อ